อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่ว
สนับสนุนโดยไฮซีวิตามินซีชนิดอม รักษาอาการขาดวิตามินซี
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมดิวะ พร้อมจนจะไม่พร้อมแล้วเนี่ย
แต่ว่า จะว่าไปผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเนี่ย สู้หน่อยเว้ยพวกเราบูมมาเอาละสู้สู้สู้
แก ไปเหอะเดี๋ยวฉันจัดการให้
เฮ้ย
เร็ว เดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก เด็กแกรออยู่นะเว้ย
เด็กบ้าอะไรเรา น้อง
ไปได้แล้ว
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มาเชียร์พวกเราในวันนี้ ถึงแม้ว่าวงของเราจะเป็นวงเล็กๆอ่ะ แต่พอผมได้เห็นทุกคนมาในวันนี้ มันก็ทำให้ผมยิ่งมั่นใจครับ ว่าวงของเราอ่ะมันเล็กจริงๆ
เฮ้ยโจ้ มีครั้งสุดท้ายเลยเว้ย พี่พลอยเขาต้องมาชัวร์เชื่อกู
จะอยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้องการ เพื่อเธอนั้นทำเธอมอง หล่น เห็นเธอเสียความรู้สึก ฉันที่รักเธอกว่าทุกคน ก็เสียใจ หากคำว่ารัก ร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหม ให้ฉัน ช่วยซับ น้ำตา ส่งใจช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง ด้วยหัวใจที่เหมือนเดิม เธอมีน้ำตา ถ้าเธอต้องช้ำใจ ฉันอยู่ตรงนี้
และนี่คือเอาหล่อนะครับผม และเพลงต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นเพลงแทนความรู้สึกจากพวกเราทุกคนนะครับ ช่วยฟังไปพร้อมๆกันด้วยครับผม
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคล้ายๆว่ามันแปลกไปมองไปที่ไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้งที่นั้นก็ดูแปลกไปหัวเราะได้จนสุดทางโลกฉันสดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวายิ้มให้กันและกันทั้งนั้นรู้ไหมว่ามันถูกใจรู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดีโอ้
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครแต่ใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าฉันรักเธอ อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไปฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำดังใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะมันสุขใจ ฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ โอ้โอ้
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องให้ดังๆเพราะฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไป
เหนื่อยกันไหมครับทุกคน พร้อมจะไปต่อเปล่า เพลงนี้ เป็นเพลงที่พิเศษสำหรับพวกเรามากๆนะครับ เป็นเพลงแรกที่พวกเราเล่น แล้ววันนี้ เราก็จะเล่นมันอีกทีครับ มีใครอยากฟังบ้างครับผม แล้วเอารอพร้อมเปล่า
พร้อมดิวะ
งั้นมาลุยกันเลยชาวล็อก
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน แต่สิ่งที่คู่ฝันมันดึงไม่ได้ดังใจหวัง แต่ถึงมือไม่พายเธอไม่เท้าเธอราน้ำ แต่คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉัน จะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป ถึง ไม่มีคำว่าสูง ว่าได้หากใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป ลมลงแล้วก็ไม่แคล้ว
ถึงผมจะเริ่มเล่นดนตรี เพราะอยากให้พี่พลอยสนใจในตัวผม แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วครับ ว่าจริงๆแล้ว ผมเล่นดนตรีไปเพื่ออะไร เพราะผมเห็นคนฟังมีความสุข เพราะผมได้อยู่กับทุกคน เพราะผมได้เจอตัวเอง เพราะแค่นี้ ผมก็มีความสุขแล้วครับ
ครับ
กอดไง จะไปแล้วนะ
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่ว